สบายดีขอยพินสา่งฟอนสตูดิโอเมื่อนี้คอยก็มีเขาอีมานำเสนอนั่นก็มีสื่อคิดว่าสาวใจกาเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นในตอนเที่ยงของวันที่22เดือนตุลาคม2 0 2 0ที่ถนนกำแพงเมืองบานพนปาเปาเมืองศรีสะตนากนครหลวงเวียงจันท์มีสาวนักศึกษาคนหนึง่งกำลังขี่รถออกไปองเรียนทันใดนั้นก็ได้มีโจรคนหนึง่งขี่รถเข้ามาดึงเอากระเป๋าของเราแต่เราก็บไดลอ่อซาและเฮของความ่วยเหลือจากคนอื่น ย้อนความใจกะของเราเล่าได้เล็งพันรถมาแหงแซงทางโค้งเขามาสุนเอารถกับจนคนนั้นยัง้งจังจนเฮ็ดให้รถทั้งสองคันล้มและเสียลักไปแล้ลาก็หยิบลุกขึ้นมาแล้วมาดึงเอากระเป๋านํโจนคนนั้นต่อและท่านในนั้นก็ได้มีพลละเมืองดีสองสามคนแลีเข้าไปสวยเล่าและจับโจูนคนนั้นไว้จนเฮ็ดให้จนคนนั้นก็สามารถไปใส่ได้เลยจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เฮ็ดไห้ผู้คนที่เห็นคิดหรือว่าอยู่ในเหตุการณ์่างก็เข้ามาให้กำลับบงใจและซงสึยในความกาหาญของเราซึ่งมีสายยาวา่าสาวใจกะ ดึงกระเป๋ากระเป๋าตัวนี้นี่วะโอมม้มันได้ป<อ>นะไโบได้ติมันตึงกระเป๋าแล้วไปเรียกเราไล่น้ำได้โอ้ะไปตับเราเล่นตับตัมเองวะโอ้ใครจะจับได้เนาะรถคันนี้เหรอ กันยยอย่างแตกอย่างแตกมัต่ำยังลูกเรียนเท่าามไหร่างเกบแตกอันนี้แมนสมหน้าผู้ดึงกระเป๋าของสาวเมื่อกี้นี่นะะอันนี้นผูน้สวยกนักนไงล่ขก้น นเออนี่กเ็อย่างนี้ไปเสือพ่อปนปนช่วยดีเลยแลวอยู่บ้านไหเไปห้องมอนะเราไปห้องมอญเนะเราไปาาเนมอเอาไปอเกียงนะมีกรีเอาไปเลยนะไปดึงกระเป๋าเรายี่สแล้วอยู่าไะโอ้แ่นปเราไล่ต่าเองเหมือนป นี่ยลวงปูอย่างนี่ รถจักร้นัยนัำาเนาะเปลานบ้นครี่าไหนาวใชใถจักเหล่าน,น,านี้ปะรถจักรกับบุมืนที่รักเข้ามาวะรถจักรกับบุมีไป อพอแฮกเลยเนาะโอ้ไม่สิไปมีรถกีรักมส่สมบูจ้างนี่น่ะรถภาษีมปเเอะใส่สิเลยเอ่ะ<อ><อ> เกิดเหตุอยู่บ้านบ้านคนทันะบ้านคนปเป้าบ้านคนเป้าเนาะบ้านพลปอเป้าอยู่ขัางข้างปร่กอบศพกูกรณีเมนอยู่ฟางนั่น เีบปดกอนนั่ม่วดเบ <S <S <Sure> ิ้งเสื้อไม่งีเงียนะเบิ้งเสื้อเบิ้งตัวเบ้อนั้นเบึ้งเราเบื้องไรบ้าเบิ้องไนแน่ปวดเบิ้งเครื่องแล้วไหมปวมือือุมีหว่อยู่ไหนเห็น เ่เอาแล้วเรื่อที่เทไรแล้วัด้ามาคมน่ะต้องให้เจ็บสั่งครับคนกเจ้าล้มคุณป้อนแล้วแเอาได้นะไปห้องมอแล้วไปห้องมอแล้ เก็บหลายเตอร์ทางเราไปห้องหมอก่อนหออรกับเเ่อาเอล้าซับเลือดเจ้ามันสีหยดหนึ่งมันสีหยดหยด trăm cc có người phụ họp học bài mình จํา cái đấy จารเรแบ่บ้านยัไบ <gens> ้านในบ้านปะงนดิคนในบ้านไงเอบ้านเลยใหเอาไปไปไว้บ้านก่อนเอ้ยในบ้านบ้านหอวเปาเออวนนี้รถแรกมันจะรถชากแรกจะพาเราไปห้องมอง